สวัสดีทุกคน เกินเปล่าวะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ มาแป๊บเดียว วันนี้มาเรื่องจิตวิญญาณบ้าง ไม่ได้มาเรื่องจิตวิญญาณนาน ก็เลยอยากจะแบบ อยากไลฟ์เรื่องนี้ เพราะรู้สึกว่าโหช่วงนี้ เห็นตัวนี้ป่ะ แอคโค แอคโค <laughs> แขนหน้ามาก็หาแล้ว น้อง มาหาหน่อยเร็ว แอคโคมา เร็ว เขานั่งชิลรับลมอยู่ เขาจะนั่งแบบนี้ทุกเย็น เขาจะมานั่งชิลรับลมแบบนี้ทุกเย็น นิดหน่อยเพิ่งออกกำลังกายมาเสร็จ <laughs> น่าจะสดนิดนึงทุกคน <laughs> ก็วันนี้ใครอยากรู้เรื่องเทคนิคจักรวาลบ้าง คุณรู้ไหมว่า ที่อยากแชร์เรื่องนี้เพราะวันนี้แบบนั่งสมาธิแล้วก็อวยพรให้กับลูกศิษย์ใน Action Club และลูกศิษย์ก็บอกว่า โอ้โห ว่าแล้วทำไมวันนี้พี่หมูว่าบอกว่า ว่าแล้วทำไมวันนี้ทุกอย่างราบรื่นไปหมด ครูอวยพรให้ตั้งแต่เช้านี่เอง แบบเวลานี้หน่อยนั่งสมาธินะ นี่หน่อยจะไม่ได้แค่อวยพรให้ตัวเองให้ครอบครัวคนที่เรารัก นี่หน่อยจะอวยพรให้กับลูกศิษย์ให้กับ คือเห็นภาพนั้นเลยนะ มันเป็น feeling ที่แบบเห็นภาพนั้นเลยอะว่าเหมือนแบบเห็นแสงกำลังแบบเคลือบตัวทุกคนแล้วส่งแต่พลังงานดีๆ ให้กับทุกคนแล้วลูกศิษย์บอกเลยว่าว่าแล้วทำไมวันนี้ทุกอย่างราบรื่นไปหมด ก็เลยอยากจะมาคุยกันเรื่องจิตวิญญาณ คุณรู้ป่าวว่า เราสามารถทำให้จักรวาลส่งซิกให้เราได้ตลอดเวลา เน้นหน่อยใช้แบบนี้ตลอดเลยคุณรู้ป่ะ ด้วยความที่เน้นหน่อยเป็นคนแบบ เป็นคนชอบให้อ่ะ ให้เกิน ให้โดยที่แบบว่า ให้สิ่งใหญ่ๆ <laughs> อะ เพราะฉะนั้นใครอยากให้จักรวาลส่งซิก แบบเวลาคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เฮ้ย ฉันจะตัดสินใจทำเรื่องนี้ดีไหม ฉันจะให้สิ่งนี้ดีไหม หรือว่าฉันจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ อันนี้ดีไหม คุณรู้ไหมจักรวาลบอกนิดหน่อยตลอดเวลา โอ้โห ดูลมแรงไหม หน้าสดนิดนึงนะ สดจริงๆ เพิ่งออกกำลังกาย วันนี้ออกกำลังกาย2รอบ ไปยิมมาแล้วก็กลับมา cardio ต่อ คุณรู้ป่ะ ใครอยากรู้ช่วยแชร์หน่อยทุกคน ช่วยแชร์หน่อยใครอยากรู้ช่วยแชร์หน่อย กินชามะลิ คุณรู้มา อ๋อ สวัสดีทุกคนที่เข้ามา แอคโค ทักทายเขาหน่อยเร็ว <laughs> เรียกก็หันมาแค่นั้น ขี้เกียจเดิน นี่เขาเพิ่งไปวิ่งมา นี่ไป cardio มาเสร็จ นี่เขาเพิ่งไปวิ่งมา อยากจะบอกทุกคนว่า หนึ่งคือคุณปรับพลังงานคุณให้นิ่งก่อน วิธีการให้จักรวาลส่งซิกนะ เดี๋ยวบอกผลลัพธ์ก่อน เช่น สมมติเราตัดสินใจว่า หรือแม้แต่บ้านหลังนี้ จะเอาดีไหม จะซื้อดีไหม ซึ่งเราเคยเจอหลายที่ เราเคยเจอหลายที่มากที่เราตัดสินใจที่จะซื้อ คือหลายอย่างในชีวิตนิดหน่อยอะตัดสินใจหลายอย่าง มันจะต้องมีทางแยกอะนึกออกปะทุกคนจะต้องเดินไป แล้วเจอทางแยกทุกครั้ง แล้วคุณต้องตัดสินใจว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวาดี ตัวนิดหน่อยทำยังไงเลยไหมทริคนิดหน่อย นิดหน่อยจะบอกจักรวาลว่า ช่วยคิดหน่อย จริงๆนิดหน่อยไม่อยากคิดตอนที่เราแบบต้องเลือกหรือตอนที่เราข้างในไม่แข็งแรง หรือตอนที่เราลังเลหรือตอนที่เราลำเอียง คุณรู้ป่ะ ห้ามตัดสินใจ ตอนลำเอียง ลำเอียงในที่นี้แค่นิดหน่อยจะไม่ตัดสินใจเพียงเพราะว่านิดหน่อยชอบคนคนนี้ จริงๆนิดหน่อยจะไม่ตัดสินใจเพราะว่านิดหน่อยโกรธคนคนนี้นิดหน่อยจะไม่คำว่าลำเอียงของนิดหน่อยอะใช้ได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะทางที่ดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา bias หรือลำเอียง ด้วยความชอบหรือความไม่ชอบ เราจะไม่เห็นข้อเท็จจริง คือความจริงอะเราจะไม่เห็นความจริง สิ่งที่นิดหน่อยทำเสมอก็คือ เราจะตัดความลำเอียงและตัดอารมณ์เหล่านั้นออกไปทั้งหมด และเราจะใช้ข้อเท็จจริงเท่านั้น แล้วนิดหน่อยทำยังไง ปล่อยไปก่อน ไม่ว่าจะอยากจะซื้อบ้าน จะซื้อรถ จะซื้อหมา จะอะไรก็แล้วแต่นะ เราจะทิ้งไปก่อน ให้มันเกิน 24 ชั่วโมง แล้วก็นิดหน่อยจะบอกจักรวาลว่า ช่วยคิดหน่อยนิดหน่อยขอทางที่ใช่ที่สุด ให้กับชีวิตนิดหน่อย เพราะนิดหน่อยรู้ว่าสิ่งที่หน่อยทำมันเป็นประโยชน์กับตัวนิดหน่อยเองและประเทศนี้เสมอ จริง แล้วคุณรู้ไหม มันจะมีเหตุการณ์ต่างๆ ที่ส่งเข้ามาแล้วมีทรายให้นิดหน่อยแบบว่าทำอันนี้เหอะ นึกออกปะเหมือนสมมติถ้าคุณถึงทางแยกจะไปซ้ายหรือขวานิดหน่อยจะมีจักรวาลมาบอกตลอดว่าไปทางซ้าย แล้วทุกอันที่นิดหน่อยเลือกอะมันใช่หมดอะมันเหมือนตั้งแต่นิดหน่อยเลือกทำออนไลน์เลือกสร้างตัวตนตั้งแต่วันที่ยังไม่มีใครทำอะในวันที่ไม่มีหลักฐานไม่มีความสำเร็จที่เห็นเด่นชัดทำไมนิดหน่อยถึงเลือกตั้งแต่ 9 ปีที่แล้ว บ้านที่เนี่ยนิดหน่อยกำไร 5 ล้านตั้งแต่ซื้อ 1คือเราซื้อช่วงโควิดด้วย กับ 2คือโอ้โหเราได้อะไรมากมายจากโครงการ คือนิดหน่อยถึงบอกว่านิดหน่อยไม่ได้นี่ว่าคุณนิดหน่อยเก่งมากค่ะขอบคุณมาก แต่มันไม่ใช่เพราะตัวนิดหน่อยคนเดียวนิดหน่อยยกเครดิตทั้งหมดให้คนที่เรารักให้คนที่มีพระคุณ แล้วก็ให้จักรวาลเพราะตัวนิดหน่อยอ่ะเดินทางมาถึงจุดหนึ่งสุดท้ายแล้วมันมีทางแยกเสมอ มันมีเหตุผลให้เราต้องเลือกเสมอ แต่นิดหน่อยให้จักรวาลตัดสินใจนิดหน่อยจะไม่เอาความโอ้โหขอบคุณมากเลยบอกยินดีทุกความสำเร็จของตัวเองขอบคุณมากๆขอแคปไว้เลยน่ารักจัง โอ้ขอบคุณมาก ติดตามตั้งแต่หัดใช้ หัดอะไรนะ หัดใช้แม็กเลยอ่ะโอ้โห ขอบคุณมากทุกคน หน้าสดนิดหนึ่ง เพิ่งออกกำลังกายมา สิ่งที่ไหนจะบอกก็คือ เราทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้ ตัวนิดหน่อย โอ้ติดตามตั้งแต่แม็กเลยเหรอโค้ชยิ้มคุณที โอ้โห ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆเลย คุณรู้ไหมเนี่ยพูดแล้วสั่นละ เสียงสั่นละ กลับมา ตัวนี้หน่อยกลับมาก่อน ช่วงนี้ appreciate เพิ่งนั่งสมาธิ appreciate ไปด้วย คุณรู้ไหมว่า แฟนเพจนี้หน่อยตั้งแต่แม็กนะ ขอบคุณคุณมากๆ จริงๆ เพราะถ้าไม่มีคุณวันนั้นน่ะ นิดหน่อยไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาถึงวันนี้ยังไง นึกออกปะ <laughs> มาละแป๊บนึงนะ กลับมาก่อน วันนี้ไม่แต่งหน้า ต้องกลับมาก่อน เดี๋ยวจะยึดมันกว่านี้ เรียกสติกลับมา <laughs> ขอบคุณมาก ติดครูมากเลยเหรอ โอ้โห ขอบคุณมาก อ่ะ อย่างหนึ่งก็คือ นิดหน่อยจะทำเต็มที่ที่สุด ไม่ว่าวันที่นิดหน่อยทำมันจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ จริงๆ วันที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ นิดหน่อยจะยิ่งโคตรเต็มที่สุดๆ โคตรเต็มที่สุดๆ เพราะนิดหน่อยรู้ว่าอะไรรอนิดหน่อยอยู่ และนิดหน่อยรู้ว่าในทุกๆการเต็มที่ของนิดหน่อย ทุกๆการให้ของนิดหน่อย นิดหน่อยมาถูกทางแล้วอะนึกออกปะนิดหน่อยจะให้ไปก่อน โดยที่ไม่รู้ว่าเราจะได้ผลลัพธ์นั้นไหม นึกออกปะนี่คือคติของนิดหน่อยในการใช้ชีวิตตั้งแต่สร้างตัวตั้งแต่ใช้แม็กตั้งแต่สอนทุกคนคือ คติของนิดหน่อยมีแค่อันเดียว นิดหน่อยจะทำแบบโคตรเต็มที่ แม้ในวันที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ ถ้าสิ่งที่นิดหน่อยทำในวันนี้หมาเห่า <laughs> วิ่งไปแล้ว ถ้าสิ่งที่นิดหน่อยทำในวันนี้ มันเป็นประโยชน์กับตัวนิดหน่อยเองและผู้คน แม้วันนี้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ ตัวนิดหน่อย ก็จะไม่หยุดทำเพราะนิดหน่อยรู้ว่าสิ่งที่นิดหน่อยทำมันโคตรดี โอ้โห ขอบคุณมาก คุณขอบคุณที่พิมพ์คำดีๆ แต่ขออนุญาตไม่อ่าน เพราะไม่สามารถ <laughs> หยุดการ appreciate ของตัวเองได้ sensitive ช่วงนี้ เพราะไม่ใช่นั่งสมาธิก็เพิ่ง appreciate มาไง มันต่อเนื่องกันทุกคน มันต่อเนื่องกัน เด็กอ้วนทำอะไรอ่ะ <laughs> ดื้อดื้อดื้อเด็กดื้อ น้องทำอะไรอ่ะ แอคโคมาเลย เร็ว แกล้งชอบแกล้งแม่บ้าน <laughs> แอคโคอ่ะ นึกออกไหมแน่อาจารย์ชูตี้ แขกรับเชิญออกมาด้านหลังใช่หมา <laughs> หมาเนี่ยขอดูหมานี่ แอคโค มานี่เร็ว ไม่หมาเขาแกล้งเขาจะแกล้งแม่บ้านทุกวัน <laughs> ด้วยการป่วน นี่เหมือนสวัสดี สวัสดีพี่หมวยด้วยสวัสดีอาจารย์ชูตี้นี่ล่าสุดอาจารย์ชูตี้ มีคลิปไวรัลปิดยอดไป 800,000 โอ้โหขอบคุณมากอยากให้ทุกคนบอกลูกศิษย์เอ้ยบอกลูกศิษย์ทุกคนเลยนะคุณทำอะไรได้ผลแม้เล็กน้อยแค่ไหน บอกนิดหน่อยหน่อยจริงๆ ถึงไหนแล้วลืม <laughs> อ่ะ คือ เหมือนที่บอกคือในวันที่ยังไม่ได้ผลลัพธ์อะนิดหน่อยจะทำเต็มที่ตลอดให้สุด คุณรู้ผ่านคอนเทนต์ของนิดหน่อย คุณรู้ผ่านการกระทำของนิดหน่อย คุณรู้ผ่านการกระทำที่ต่อเนื่อง ของนิดหน่อย ในวันที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ นิดหน่อยก็จะทำต่อ แต่เรียนรู้ต่อด้วยนะไม่ใช่ทำแบบไม่เรียนรู้ไม่ใช่ทำแบบไม่ปรับตัวนะ ทำแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆทำแบบมีพัฒนาการ แล้วก็ เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่อะไม่รู้นะไม่รู้คุณคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่นิดหน่อยรู้ว่านิดหน่อยทำเต็มที่ นิดหน่อยรู้ว่านิดหน่อยทำในสิ่งที่ดี จักรวาลจะคอย บอกนิดหน่อยเสมอ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคน ทุกคนมันเป็นอย่างนั้นจริงๆโดยที่นิดหน่อยไม่รู้นะแต่ก่อนจะบอกว่าเพราะนั่งสมาธิไหมนิดหน่อยเพิ่งมานั่งสมาธิอะ ช่วงหลังๆนี่เองเพราะตอนเด็กๆอะตอน22ที่สร้างตัวยังไม่เข้าใจยังไม่ได้เรียนรู้ยังไม่รู้ แต่ทำมาด้วยใจก่อนตอนนั้นที่ยังไม่นั่งสมาธินะนิดหน่อยก็ทำด้วยใจของนิดหน่อย ว่านิดหน่อยให้เต็มที่ นิดหน่อยทำในสิ่งที่ดีแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนะ ทุกครั้งที่มีทางแยกอะ จะมีทรายอะไรบางอย่าง จักรวาลจะบอกนิดหน่อยเสมอว่า ไปทางนั้น อย่าไปทางนี้มันจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเข้ามา จริงๆสมมุตินะแม้แต่บางคนอะแม้แต่เรื่องคนแม้แต่เรื่องทีมงานคุณรู้ป่ะบางคนบอกครูทำยังไงให้เจอทีมงานดีๆครูทำยังไงให้เจอลูกศิษย์ดีๆนี่หน่อยบอกคุณได้คำเดียวนะ นี่หน่อยไม่รู้ <laughs> เพราะ คนที่เข้ามาในชีวิตนิดหน่อยอะ โคตรดี โดยที่เราไม่รู้เลยว่า ทำไมคนแบบนี้ถึงเดินเข้ามาหาเรา ทำไมเราถึงเจอคนนี้แล้วเขาเป็นคนที่ดีเลย มันเหมือน ทุกอย่างส่งมา มันเหมือนมันมีคนส่งทุกอย่างมาให้เราแบบโคตรง่ายอะ นึกออกปะ แล้วเวลาที่ เรากำลังต้องตัดสินใจเนาะ นี่หน่อยจะชอบมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เช่นถามว่าโอ้โหงั้นครูไม่เคยเจอคนไม่ดีเลยเหรอโอ้โห การทำธุรกิจมาถึงทุกวันนี้ มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเจอคนที่ดีตลอด เป็นไปไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่เจอคนดีแต่ เวลาเจอคนไม่ดี ยิ่งเรามีชื่อเสียงอ่ะมันมีคนเข้ามาเยอะอยู่แล้วเนาะคนทั้งดีและไม่ดี แต่มันโคตรแปลกเลยคุณรู้ป่ะ เวลานิดหน่อยเจอคนไม่ดีนิดหน่อยไม่เคยรู้อะเพราะทุกคนเข้ามาในคราบคนดี นิดหน่อยไม่เคยรู้และนิดหน่อยไม่เคยอคติบอกแล้วนิดหน่อยไม่เคยอคติ แต่มันจะมีเหตุการณ์และนิดหน่อยไม่เคยไปนั่งสืบใครอะไรเงี้ยไม่มี มันจะมีเหตุการณ์ ที่ทำให้นิดหน่อยรู้เอง ว่าอย่ายุ่งกับคนนี้ จริงๆนี่นะแบบสาบานเลยอะจริงๆแล้วมันทำให้เราเฮ้ยจริงด้วยมันเหมือนทำให้เรารู้ก่อนอะ โดยที่เราไม่ถลำตัวไปมากกว่านี้ จริงๆแล้วเป็นแบบนี้ตลอดเหมือนเวลานิดหน่อยเอ๊ะแบบคิดว่าจะทำอันนี้นะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำดีเปล่าวะสมมติจะลงทุนจะทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะทำดีเปล่าวะ ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรเข้ามานะแปลว่าจักรวาลให้นิดหน่อยทำเพราะมันไม่มีอะไรมาขัดเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีอะไรมาขัดนิดนึง แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่บอกด้วยว่าอย่าไปทำอันนั้นมันจะเป็นแบบนี้จริงๆทุกคน มันจะเป็นแบบนี้จริงๆทุกวันนี้ยิ่งมานั่งสมาธิเยอะอะยิ่งรู้น้องมาหาหน่อยเร็วมาทักทายหน่อย ทำไมติดจังอะ แอคโค เวลาเรียกก็ไม่มา เวลาไม่เรียกชอบมา น้อง เร็ว เร็วกินปะ นี่เวลาเรียกหมาเราอย่างงี้ <laughs> มาใกล้ก่อนเร็วมาใกล้ๆมาโชว์หน้าหน่อย ดู สุดยอดไหม นั่งอยู่ด้วยแต่ ไม่โชว์หน้า ไม่โชว์หน้า นี่อาจารย์ชุตตี้บอกว่า เคยเจอคนไม่ดีแต่ไม่เคยโต้ตอบค่ะนี่นะนิดหน่อยจะบอกให้ใช้ทริคนิดหน่อย นิดหน่อยไม่ต้องถึงการโต้ตอบเลยอะ คนพวกนั้นจะหายไปก่อน จริงเอาไม่เชื่อใช่ไหม จริงนิดหน่อยไม่ต้องถึงตรงนั้นเลยอะ แล้วนิดหน่อยอยากให้คุณอะ ใช้วิธีนี้ เหมือนที่หน่อยบอกเวลาเราทำอะไรทำด้วยใจทำให้เต็มที่ที่สุดไม่ต้องหวังผลลัพธ์เร็วๆทุกครั้งที่ทำด้วยใจเนี่ยบอกจักรวาลบอกผู้คนบอกแผ่นดินบอกทุกอย่างตัวนิดหน่อยเป็นแบบนี้คือ นิดหน่อยทำในสิ่งที่ดี นิดหน่อยทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นประโยชน์ให้ตัวเองครอบครัวคนที่เรารักและประเทศนี้ ไม่ว่านิดหน่อยจะ ทำบุญอวยพรหรืออะไรก็แล้วแต่นิดหน่อยจะท่องคำนี้เสมอ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตนิดหน่อยนิดหน่อยกำลังทิ้งมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผ่านตัวนิดหน่อยเอง ไว้ให้ประเทศนี้ มันเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆนิดหน่อยเจอคนดีๆคนไม่ดีเข้ามาเดี๋ยวก็ไปโดยที่นิดหน่อยไม่ต้องไปตามหาเขาไปเอง โดยที่เขายังไม่ต้องมาทำอะไรนิดหน่อยไม่ต้องมาหลอกไม่ต้องมาอะไรไม่ต้องถึงตรงนั้นเลยเดี๋ยวไปเอง อยากให้คุณใช้เทคนิคนั้นนี่คือซิกจากจักรวาลน่าสนนิดหนึ่ง <laughs> ไม่นิดสนเยอะแต่อยากร้ายเห็นไหมไม่แคร์ทั้งสิ้น เพราะอะไรเพราะสิ่งที่หน่อยทำนี่หน่อยอยากให้คุณ ได้เอาไปใช้ก่อนที่เราจะตัดสินใจครั้งใหญ่ๆนะ ถ้าตอนนี้หน่อยนั่งสมาธิด้วยคุณก็นั่งสมาธิหรือใครมีไฟล์นั่งสมาธิของนิดหน่อยก็ฟังอันนั้น แล้วก็นั่งสมาธิสักแป๊บนึง แล้วก็บอกจักรวาลว่า ช่วยคิดหน่อย ช่วยตัดสินใจหน่อย ส่งสถานการณ์เข้ามา แล้วยังไม่ต้องตัดสินใจตอนนั้น เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามา ให้คุณได้ตัดสินใจเอง ทำให้ดีที่สุด ทำให้เต็มที่ที่สุด ทำในสิ่งที่เราควบคุมได้อะให้ดีที่สุด ในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ให้จักรวาลช่วยคุณ แต่ในเงื่อนไขคือ เราจะไม่เอาตัวเอง bias นะ เราจะไม่ใส่ไฟเราจะไม่เอาอารมณ์ที่ มันไม่เป็นข้อเท็จจริงอะ นึกออกปะโอ้โหดูดิลมแรง <laughs> มันกำลังจะมืดแล้ว นี่มีเด็กนั่งติดอยู่ เห็นนะเห็นป่ะว่าเป็นหมาขาวไปกับหินอ่อนตรงนั้น <laughs> นึกออกไหมแล้วนี่น่ะอยากให้คุณ ได้สัมผัสสิ่งนั้นคือ จักรวาลนี้มันยิ่งใหญ่ทุกคน อย่าคิดคนเดียว วันไหนที่คุณรู้สึกตัวเองโคตรเหงาโคตรอ้างว้างไม่มีใครช่วยคุณเลย ไม่จริงนะ มันมีสิ่งที่โคตรยิ่งใหญ่คอยช่วยคุณอยู่ คุณเปิดรับมันหรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่นิดหน่อยก็ไม่ใช่คนที่นั่งรออย่างเดียวนึกออกปะ นิดหน่อยเชื่อเสมอว่าการลงมือทำการกระทำการปรับพลังงานของเรา มันมาจากการที่เราขยับ มันมาจากการที่เราลงมือทำ นึกออกไหมอ่ะใช่บางคนอาจจะเลือกเป็นคิดเป็นพระเจ้าเป็นพระเป็นสิ่งที่คุณชอบได้หมด ได้หมด แต่ขอให้คุณทำเต็มที่ในสิ่งที่คุณทำนึกออกปะและจักรวาลจะคอยส่งซิกมาให้คุณตลอดว่าไปทางนี้เลือกทางนี้ นั่นเป็นผลที่หน่อยเลือกในสิ่งที่ยังไม่เห็นผล เลือกสร้างตัวตนแต่9ปีที่แล้วในวันที่ยังไม่มีใครรู้จักทุกวันนี้ทุกคนเพิ่งเก็ตแต่วันนี้เนี่ยหน่อยเป็นเจ้าตลาดเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่เพราะนิดหน่อยหรอก มันเพราะมันมีสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น ช่วยเราอยู่ และคุณก็ใช้สิทธินั้นได้เหมือนกัน จงทำให้เต็มที่ แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอด เดี๋ยวจะมีทรายนั้นมาบอกเวลาเนี่ยจะตัดสินใจ บางทีไม่ได้บอกให้จักรวาลช่วยด้วยนะ บางทีแค่บอกเออเดี๋ยวจะทำอันเนี้ย แต่นี่ไหนต้องไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วคุณกลายเป็นว่ามันมีเหตุการณ์ที่บอกให้นิดหน่อยว่าอย่าทำอันนั้นนะแล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วย มันมีทรายแบบนี้ตลอด นึกออกปะลองเอาไปทำดู ลองเอาไปปรับใช้ดูทุกคน วันนี้มาแบบหน้าสดเกินไปเนาะ อย่ามาแบบนี้บ่อยๆ <laughs> นี่เห็นหมาไหม แล้วมันกำลังจะมืดนะ นี่หมาหันมาแล้ว น้อง โคอาโค โอ้ ขอบคุณมากเลย คุณโบมี โอเค อาหารเกาหลี โอ้เนี่ยหน่อยชอบอาหารเกาหลีมาก เดี๋ยวจะตามไปดูเพจนะ <laughs> ที่มาเล่าเรื่องนี้วันนี้ก็เพราะว่าอวยพรให้ลูกศิษย์นั่งสมาธิให้ลูกศิษย์ตอนเช้า แล้วลูกศิษย์บอกโอ้โหดีมากครูทุกอย่างราบรื่น จริงๆนะ จิตวิญญาณหรือว่าคุณอย่าหวงบุญ จริงอย่าหวงบุญ หน้านี่หน่อยไม่ไหวแล้วมาย้อนแสง หน้านิดหน่อย <laughs> สงสัยจะต้องไปละ <laughs> อ่ะ อย่าหวงบุญ นั่งสมาธิเผื่อทุกคน อย่าเผื่อแต่เจ้ากรรมนายเวร เผื่อคนที่คุณรัก เผื่อแฟนเพจ เผื่อลูกศิษย์ เผื่อทุกคนน่ะ เหลือเฟือ เพราะอะไร เพราะนี่ไหนนั่งทุกวัน <laughs> คิดดูดิ อย่าหวงบุญชอบคำนี้มาจริง บางคนแบบไม่เผื่อคนอื่นนี่นะบอกเหลือเฟือ นี่ไหนนั่งสมาธิทุกวัน นี่ไหนมีวันนี้นี่ไหนอวยพรให้ลูกศิษย์ พรุ่งนี้นี่ไหนอวยพรให้ครอบครัว พรุ่งนี้นี่ไหนอวยพรให้ทีมงานให้คนที่เรารัก อวยพรให้หมาด้วย หมาเดินมาแล้วเนี่ย <laughs> นึกออกปะเหลือเฟือน่ะบุญน่ะ ไม่ต้องไปคิดซีเรียส ยิ่งคุณแบ่งปัน คุณยิ่งได้ อย่าหวง ไม่ใช่แค่บุญนะ ทุกอย่างปล่อยวางมัน วันที่คุณจะได้ผลลัพธ์คือวันที่คุณปล่อยทุกอย่างไป จริงๆ คุณจะได้ผลลัพธ์จากทุกเรื่อง ในวันที่คุณไม่กำมันไว้แน่นอีกแล้ว คุณช่างมัน คุณปล่อยไป ถ้าใช่นี่จะเป็นอย่างนี้เสมอเลย หลังจากที่ตัวเองทำเต็มที่แล้วนะ ถ้าใช่ มันก็ใช่เอง แล้วโอ้โหแม่งหลั่งไหลเกินผลลัพธ์ที่หน่อยหวังไว้อีกจริง ปล่อยมัน ทำเต็มที่ที่สุดในจุดที่เราทำได้ แล้วปล่อย ถ้ามันใช่มันมา ถ้ามันไม่มาแปลว่ามันมีของที่ดีกว่ารออยู่ มันรอให้คุณเดินไปอีกทาง กฎจักรวาลของนิดหน่อยง่ายๆแค่นี้ ไม่มีอะไรยากไปกว่านี้ ทุกคนจริงๆอย่ายึดมันไม่ใช่แค่สิ่งของทุกอย่างเลยอะจิตใจอย่าไปหวงมันอย่าไปยึดติด โอ้โหขอบคุณมากหลายๆคนขอบคุณมากๆนี่เนี่ยเป็นคนไม่หวงของเลยบางทีก็ไม่หวงเกินทีมงานก็จะบอกพี่ไม่หวงเกินนึกออกปะไม่หวงของเกิน สิ่งที่หน่อยสอนถ้าคุณสังเกตเห็นสิ่งที่หน่อยสอนบางอย่างนี่แหละเป็นคนคิดแรกๆเอาไปเถอะคือเพราะอะไร เอาไปเถอะเพราะ สิ่งที่มันสำคัญกว่ามันอยู่ในนี้ ให้ใครลูกศิษย์เอาสิ่งที่หน่อยสอนไปสอนต่อยิ่งดี เพราะนี่หน่อยจะคิดใหม่ได้ตลอด นี่หน่อยปล่อยไปนี่หน่อยจะมีพื้นที่คิดใหม่ได้ตลอด นึกออกปะ คุณก็ควรเป็นแบบนั้น ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องยึดติด ไม่ต้องบอกเฮ้ยอันนั้นคือของฉันอันนี้คือของฉันไม่มีของเราทั้งสิ้น ไม่มีของใครทั้งสิ้น มันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรก นึกออกปะ สิ่งที่สนุกคือกระบวนการที่คิดได้ กระบวนการที่ลงมือทำถูก ปล่อยไปของใหม่มาใช่ ถ้าไม่ปล่อยถ้าไม่ยึดติด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นและไม่มีอะไรมาและอยู่ด้วยความยึดติดมันทุกข์นึกออกปะเพราะอะไรกลัวจะเสียมันไป ก็เลย เสียมันไป นึกออกปะ เพราะกลัวจะเสียมันไปก็เลยไม่เคยได้มันเลย คุณนึกภาพนะเห็นไหมคุณเห็นพื้นที่ของบ้านนี้หน่อยปะ ก็ยังมีที่ให้หมาเดินมีนู่นนี่นั่นแต่ท่านนี่หน่อยเอาของทุกอย่างที่จะทิ้งวางไว้เต็มพื้นที่หญ้าหมดเลย มีโอกาสรับของใหม่เข้ามาไหม ไม่มี บางอย่างก็ต้องปล่อยมันไปนี่หน่อยเคลียร์ของบริจาคทุกเดือน เดี๋ยวสิ้นปีจะไปบริจาคให้กับเด็กๆบนดอยอีกแล้ว ยิ่งให้ยิ่งได้ คติของนี่หน่อยตั้งแต่เด็กนะก่อนมาเป็นครูด้วย ตั้งแต่เด็กป.5 ป.6 ไม่รู้เอามาจากไหนคิดเอง ยิ่งให้ยิ่งได้แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แอคโค no แก คุณต้องให้คุณถึงได้คุณต้องปล่อยคุณถึงได้รับเพิ่ม คุณต้องทิ้งมันไป แอคโค no ไม่เห่านะ ใช่ ยิ่งกลัวยิ่งเสียยิ่งหมดทุกปล่อยมันไป ทำให้ดีที่สุดในจุดที่เราทำได้ ที่เหลือแค่รอรับ น่าจักรวาลจะส่งซิกมาบอกคุณเสมอ คุณนิดหน่อยไม่เคยอยากรู้อยากเห็นเรื่องอะไรเลย มันมาเอง <laughs> จริง มันมาเองมาเพื่อบอกเรา ให้นิดหน่อยไปขวนขวายเนี่ยไม่มี ส่วนใหญ่มาเอง แล้วมันก็เบรกเรา ถ้าเรากำลังจะเจอเรื่องไม่ดี มันก็เบรกเรา ถ้าเรากำลังจะเจอคนไม่ดี มันก็เบรกเรา แต่ถ้าทางไหนที่ใช่นะ มันจะไปง่ายๆเลย มันจะไม่มีอะไรมาขัดนิดหน่อยเลย แล้วมันเป็นอย่างนั้นเสมอ จง ให้กฎของนิดหน่อยข้อหนึ่ง ให้ให้สุด ทำให้ดีที่สุดในจุดที่เราทำได้ อันที่สอง ปล่อยวาง แค่สองข้อนี้นะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนหมาด้วยดีไหมเนี่ย ฮะ เปลี่ยนหมาด้วยดีไหมเนาะ <laughs> จะได้มีหมาตัวใหม่ ดีไหม <laughs> โอเค มืดแล้วทุกคนหน้านิดหน่อยย้อนแสงแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ ส่งพลังให้ทุกคน จำสองข้อนี้ไว้ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดค่ะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย แอคโคมันทักทายหน่อยเร็ว น้อง เอาไหม กินไหมขนม ขนม ขนมเร็ว อ๋อ มีเพื่อนมา อ่ะ เดี๋ยวไปก่อนเพื่อนเขามาหา ไปแล้วก็ทุกคน บ๊ายบาย